สวัสดีครับ เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ AI Agent ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย บางวันก็เก่งสุดๆ เลยนะ แต่พออีกวันกลับเอ๋อซะงั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าเบื้องหลังการสร้าง AI ที่ไม่แค่เก่ง แต่ยังไว้ใจได้ด้วยเนี่ย มันมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญมากๆ อย่างการเลือกสถาปัตยกรรมครับ เอาละครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง เริ่มจากปัญหาที่คนทำ AI น่าจะปวดหัวกันบ่อยๆ เลย และเราจะไปทำความรู้จักกับแนวคิดเจ๋งๆ ที่เรียกว่า context engineering ค่ะ จากนั้นเราจะมาดูกันว่ามันมีเครื่องมืออะไรให้เราใช้ได้บ้าง และที่สำคัญเลยคือช่วงท้ายที่เราจะมาเทียบให้เห็นกันชัดๆ ระหว่างสถาปัตยกรรม 2 แบบ ว่าแบบไหนจะ work กว่ากัน ใครที่เคยปั้น AI agent มากับมือน่าจะเข้าใจดีเลยใช่ไหมครับ กับอาการที่เรียกว่า vibe coding หรือเขียนโค้ดตามอารมณ์ คือแบบมันทำงานได้นะ แต่เดาใจไม่ถูกเลย บางทีก็ฉลาดเกิน แต่พอเจองานยากๆเข้าหน่อยอ้าวสับสน ลืมคำสั่ง หรือที่หนักสุดคือเริ่มมโนข้อมูลขึ้นมาเองซะงั้น ปัญหานี้แหละครับที่เราจะมาแก้กัน และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ คือเราจะเลิกโฟกัสแค่การพยายามเขียน prompt หรือคำสั่งเทพๆคำสั่งเดียวแล้วจบ ซึ่งนั่นคือ prompt engineering แต่เราจะ up level ไปสู่การเป็นสถาปนิกครับ คือเราจะออกแบบสภาพแวดล้อมข้อมูลทั้งหมด ให้ AI ของเราทำงานได้ดีที่สุด ซึ่งศาสตร์นี้แหละครับ ที่เราเรียกว่า context engineering มีคำพูดเจ๋งๆ จากอันเดร คาพราธีเลยครับ เขาบอกว่ามันคือศาสตร์และศิลป์ของการเติมข้อมูลที่ใช่และพอดี ลงไปในสิ่งที่เรียกว่า context window ฟังดูง่ายๆ นะครับ แต่นี่คือหัวใจเลย คือมันไม่ใช่การอัดข้อมูลทุกอย่างเข้าไป แต่เป็นการคัดเฉพาะของที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้น คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าข้อมูลแบบไหนที่ใช่และพอดี เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบเคลียร์ๆนะครับ เราต้องมีภาพในหัวก่อน วิธีที่ดีที่สุดเลยก็คือ ลองนึกภาพว่า LLM เนี่ย มันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ทีนี้พอเราพูดถึง context หรือบริบทเนี่ย มันไม่ใช่แค่ข้อความล่าสุดที่เราคุยกับมันนะครับ แต่มันคือทุกอย่างที่ AI ตัวนั้น รับรู้ณวินาทีนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งตั้งต้นที่เราใส่ให้ ประวัติแชทเก่าๆ ที่เป็นเหมือนความจำระยะสั้นของมัน ข้อมูลจากฐานความรู้ หรือแม้แต่ข้อมูลจากเครื่องมือที่มันเรียกใช้ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือภาพรวมที่อยู่บนโต๊ะทำงานของ AI ซึ่งจะบอกว่ามันควรจะทำอะไรต่อไป เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองคิดแบบนี้ ตัว LLM เนี่ยก็คือ CPU เป็นสมองที่ใช้คิด ส่วน Context Window ก็คือ RAM ครับ เป็นพื้นที่ทำงานชั่วคราว ซึ่งแน่นอนว่า RAM มันมีจำกัดใช่ไหมครับ ถ้าเรายัดข้อมูลขยะเข้าไปเยอะเกินไป มันก็จะอืดจะรวน ก็เหมือนกับที่เราเปิดโปรแกรมในคอมทิ้งไว้เยอะๆนั่นแหละครับ อาการเดียวกันเป๊ะเลย โอเค แล้วเราจะจัดการ RAM ของ AI ให้มัน work ที่สุดได้ยังไง โชคดีครับว่ามีคนสรุปมาให้แล้ว ผู้เชี่ยวชาญจาก LangChain เขาให้เครื่องมือมา 4 อย่าง หรือเป็น 4 กลยุทธ์หลักๆ ในการจัดการ context ครับ อย่างแรกเลยคือ write หรือการเขียนครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า AI ของเราเนี่ยมันมีสมุดโน้ตส่วนตัวอยู่ข้างๆ พอได้ข้อมูลสำคัญมาปุ๊บ เช่น สรุปประชุม หรือข้อมูลลูกค้า มันก็จะจดเก็บไว้ในสมุดโน้ตเล่มนั้นก่อน วิธีนี้จะทำให้แรมหรือความจำระยะสั้นของมันโล่งครับ ไม่รก แล้วมันก็จะโฟกัสกับงานที่ทำอยู่ได้ดีขึ้น กลยุทธ์ที่ 2 คือ select หรือการเลือก อันนี้คือการดึงข้อมูลแบบฉลาดฉลาดครับ คือแทนที่จะโยนตู้เอกสารทั้งตู้ให้ AI ไปหาข้อมูลเอง เราจะเป็นเหมือนผู้ช่วยที่รู้ใจครับ หยิบเฉพาะแฟ้มที่มันต้องใช้เป๊ะๆในตอนนั้น มาวางไว้ตรงหน้าให้เลย เห็นไหมคะว่ามันฉลาดกว่ากันเยอะ ต่อไปคือ compress หรือการบีบอัดข้อมูลครับ ลองนึกถึงเวลาเราคุยแชทกันยาวๆ ถ้าจะให้ AI จำทุกคำพูดตั้งแต่ต้นจนจบ แรมมันก็เต็มพอดีใช่ไหมครับ วิธีนี้ก็คือเราอาจจะมี AI อีกตัวหนึ่งคอยช่วยสรุปบทสนทนาเป็นระยะระยะ ให้เหลือแต่ใจความสำคัญจริง ๆ แบบนี้ก็จะประหยัดพื้นที่ใน context window ไปได้เยอะเลย และสุดท้ายครับกลยุทธ์ที่ 4 isolate หรือการแยกส่วน คือแทนที่เราจะมีซูเปอร์แมน AI ตัวเดียวที่ต้องทำได้ทุกอย่าง เราเปลี่ยนใหม่ครับ เราสร้างเป็นทีมผู้เชี่ยวชาญขึ้นมาเลย ให้แต่ละตัวเก่งไปเลยเรื่องเดียว มีโต๊ะทำงานของตัวเองไม่ต้องมาปนกัน ซึ่งไอเดียนี้แหละครับที่จะพาเราเข้าสู่หัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ เอาละครับ พอเรามีเครื่องมือครบทั้ง 4 อย่างแล้ว ทีนี้ก็มาถึงคำถามใหญ่ของสถาปนิก AI ครับ ว่าเราจะจัดทีมผู้เชี่ยวชาญของเรายังไงดี จะวางโครงสร้างแบบไหนให้มันทำงานได้เป๊ะที่สุด น่าเชื่อถือที่สุดครับ ซึ่งคำถามมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ เราจะสร้างระบบเป็นเส้นตรง ส่งงานต่อกันเป็นทอดๆ หรือจะสร้างเป็นฝูงที่ทุกคนรุมทำงานพร้อมกัน มันมี 2 ทางเลือกหลักๆ ให้เราคิดครับ แบบแรกคือสถาปัตยกรรมแบบเส้นตรง หรือ linear นึกภาพสายการผลิตในโรงงานเลยครับ ทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนคาดเดาได้ ส่วนอีกแบบคือสถาปัตยกรรมแบบขนานหรือ parallel อันนี้จะเหมือนฝูง agent ที่ช่วยกันทำงานพร้อมๆกัน ซึ่งอาจจะเร็ว แต่ก็น่าจะวุ่นวายและควบคุมยากกว่าเยอะเลย ทีนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้ แล้วแบบไหนมันดีกว่ากันล่ะ คำตอบมันมักจะไปจบที่คำคำเดียวเลยครับ นั่นก็คือความน่าเชื่อถือ หรือ reliability เราให้ความสำคัญกับมันมากแค่ไหน จากประสบการณ์ของคนทำ AI จริง ๆ อย่างคุณ Nate Herk นะครับ เขาบอกเลยว่า มันน่าจะสม่ำเสมอกว่า ถ้าเรามีagent หนึ่งตัวดูแลแต่ละขั้นตอน พูดง่ายๆก็คือโมเดลแบบสายการผลิตนี่แหละครับ ที่ให้ผลลัพธ์ที่นิ่งและคาดเดาได้มากที่สุด เพราะ agent แต่ละตัวได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในงานของตัวเองจริง ๆ ไม่ต้องทำอะไรหลายอย่าง ลองมาดูตัวอย่างการทำงานของสายการผลิตนี้กันครับ สเต็ปแรก Content Agent รับหน้าที่ไปหาข้อมูลแล้วเขียนบทความ เสร็จปุ๊บ ส่งต่อ สเต็ป 2 Contact Agent รับบทความมา แล้วไปหาอีเมลของคนที่เกี่ยวข้อง ได้อีเมลแล้ว ส่งต่อ สเต็ป 3 Email Agent ก็เอาทั้งหมดมาร่างเป็นอีเมล แล้วกดส่ง เห็นไหมครับว่ามันเป็นเส้นตรงมากๆ เรียบง่ายสุดๆ และข้อดีที่สุดเลยคือ ถ้ามันพังตรงไหนนะ เรารู้ทันทีเลยว่าต้องไปแก้ที่ใคร ทำให้debug ง่ายมาก พอเอามาเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ ในตารางนี้ จะเห็นเลยว่าแบบเส้นตรงหรือสายการผลิตเนี่ยชนะขาดในเรื่องความน่าเชื่อถือและความเรียบง่าย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับสำหรับระบบที่ต้องเอาไปใช้จริงจัง ส่วนแบบฝูงเอเจนต์แม้ว่าอาจจะเร็วกว่า แต่ก็ต้องแลกมากับความไม่แน่นอน และความซับซ้อนในการจัดการที่มากกว่าเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นข้อสรุปมันไม่ใช่ว่าแบบไหนดีกว่าแบบไหนแบบตายตัวนะครับ แต่การเลือกสถาปัตยกรรมที่ถูกต้องเนี่ย มันคือหัวใจของการทำ context engineering เลย มันเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ครับ และสำหรับงานที่ต้องการความน่าเชื่อถือสูงๆ ย้ำว่าสูงๆ นะครับ แนวทางแบบเส้นตรง หรือ single threaded แบบนี้ มักจะเป็นคำตอบที่ใช่ และเป็นรากฐานที่มั่นคงกว่าเสมอ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ระบบ AI มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย อนาคตข้างหน้ามันจะเป็นของใครกันแน่ระหว่างสายการผลิต ที่ทุกอย่างแม่นยำเป็นขั้นเป็นตอนและไว้ใจได้ หรือจะเป็นของฝูงอัจฉริยะ ที่จัดการตัวเองได้ และอาจจะสร้างผลลัพธ์ที่น่าทึ่งแบบที่เราคาดไม่ถึงคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะบอกเราว่าหน้าตาของ AI ในยุคต่อไปจะเป็นอย่างไร ขอบคุณมากครับ